นี่คือทางเข้าที่หลับที่นอนครับ เข้ามาง่ายครับ บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ ข้างทางสดชื่นมากๆครับ และนี่คือถึงแล้วครับ ที่หลับที่นอนอยู่ซ้ายมือครับ เราเริ่มที่จะเห็นแล้วนะครับ ทางดีมากๆครับ แล้วก็ขึ้นเนินมันนิดนึงนะฮะ ด้านหน้านั้นจะถึงแล้วนะครับ อ่ะ ด้านซ้ายชม อ่า ชมสวนทุเรียนไปก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้นะครับ อ่ะ นะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ นี่ครับ เริ่มเห็นหลังคาแล้วครับ ไปอีกนิดนึงครับ โอ้โห บรรยากาศดีอย่างที่เขาว่ากันจริงๆนะครับ ไหนลองเข้าไปชมใกล้ๆ ใกล้ถึงแล้ว
เป็นรีสอร์ทเล็กๆ
นะฮะ เป็นรีสอร์ทเล็กๆนะครับ แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวขอชมก่อน ขอชมก่อน จะถึงแล้วครับ คลิปก็จะหมด <laughs> โอ้โห ถึงจะต้องร้องว้าวว้าวว้าว อบอุ่นมากๆครับ และราคาไม่แพงด้วย โอ้